วันนี้มุกพาคุณผู้ชมทุกท่านมาดูบ้านพูลวิลล่า 40 กว่าล้านค่ะ ความโดดเด่นของบ้านหลังนี้นะคะ คือเขานำดีไซน์ของงานสถาปัตย์กับชีวิตเนี่ยมา match กันด้วยงานศิลปะแบบพรีเมียมค่ะ ภายนอกเนี่ยจะดูเป็น modern loft แบบเท่ๆเลยเนาะ แต่ข้างในเนี่ยคือเขาจะมีความหรู มีความเนียบนะ feel เหมือนบ้าน holiday home อะไรประมาณนี้เลยนะคะ อยู่จริงก็ได้อยู่เล่นก็เท่ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มุกและทีมงาน Chiangmai Real Estate พาคุณผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่หมู่บ้านวังตาลตำบลสันผักหวานอำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ แน่นอนว่าทำเลหมู่บ้านนี้นะคะ คือเขาจะได้เรื่องความสงบเป็นธรรมชาติ แล้วก็ได้ความเป็นส่วนตัวด้วยเนาะเป็นที่ชื่นชอบของทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาติเลยนะคะ เพราะว่าทำเลตรงเนี้ยเนาะมันจะอยู่ค่อนข้างที่จะไปทางเมืองก็ได้หางดงก็ได้นะคะ จะเข้าเมืองหรือไปสนามบินก็แค่ 15-20 นาทีเนาะถ้าไปทางเส้นหางดงที่ไปยังกาดฝรั่งก็ประมาณ 15 นาทีถึง 10 นาทีอะไรประมาณนี้เนาะแล้วรอบๆนะคะ ก็จะใกล้กับทั้งโรงเรียนนานาชาติละแวกนี้เยอะมากๆเลยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะมีชื่อว่า CANALO ค่ะ มาในรูปแบบสไตล์ Modern Craft Luxury House จริงๆ หลังนี้มุกให้ความสำคัญกับสไตล์บ้านเขามากๆเลย อย่างหลังนี้นะคะ ความโมเดิร์นของเขาคือเขาจะมีความทันสมัยเนาะ มีความเรียบโดยเน้นพวกขอบคมหรือว่าเป็นพวกเหลี่ยมอะไรแบบนี้นะคะ จะเป็นช่วงแบบกระจกบานใหญ่เอาเนี้ยมา match กัน แล้วในส่วนความ luxu ของเขานะ ก็แน่นอนว่าคือความหรูเนาะพรีเมียม แล้วก็มีการเลือกใช้วัสดุคุณภาพสูงมีผิวสัมผัสที่มันมีความแพงนะคะ ภายในเลยเนี่ยมันก็เลยมีความกริบอยู่เนาะ อย่างพวก ไฟซ่อนต่างๆ งาน built-in ที่มีความเนียบ แล้วส่วนความ craft ของเขานะคะ มันคือต้องแท้ต้องจริงแล้วก็สัมผัสได้ เขาจะใส่งานฝีมือ ใส่ความพิถีพิถันลงไปนะคะ ให้มี texture ที่มันสัมผัสได้จริงๆนะคะ อย่างพวกลายหินร่องไม้พอดูแล้วเนี่ยมันให้ความรู้สึกที่ไม่ใช่แค่งานก่อสร้าง แต่สร้างโดยศิลปะค่ะ แล้วก็ชื่อบ้านที่ CANALO หลายคนว่าเอ้ยทำไมมันถึงเป็นชื่อนี้มันแปลว่าอะไร จริงๆมุกว่ามันจะไปใกล้เคียงกับคำว่า canal ที่หมายถึงคลองหรือว่าเส้นทางของน้ำในส่วนของดีไซน์ที่บ้านหลังนี้ตั้งใจออกแบบมุกว่ามันน่าจะทำให้บ้านเนี่ยมี flow จากการมองการอยู่หรือการไหลเวียนนะคะ ให้มันเหมือนกับสายน้ำที่ไหลผ่านตลอดเวลาเลยนะคะ พอมันมารวมกันเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นบ้านที่มันดูมีชีวิตแต่สอดแทรกด้วยงานศิลปะ ความเชื่อมโยงระหว่างความธรรมชาติกับการอยู่ในชีวิตจริงให้มันดียิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ มีฟังก์ชันถึง 5 ห้องนอน 7 ห้องน้ำ 1 ห้องแม่บ้านพร้อมห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ โดยพื้นที่ใช้สอยเนี่ยมีถึง 946 ตารางเมตร บนที่ดิน 255 ตารางวาเลยนะคะ เรียกว่าไซส์บ้านเนี่ยพื้นที่ใช้สอยจัดเต็มเลย โรงจอดรถของหลังนี้นะคะเขาสามารถจอดได้ 3-4 คันเลยนะคะ สามารถแบบจอดยาวได้เยอะเลย ขึ้นมาเนี่ยเป็นเนินสูงยกขึ้นมานิดนึงเนาะแล้วก็ปูคอนกรีตให้แบบแน่นๆเลยนะคะ จะเห็นว่าฝั่งนึงเนี่ยมุกขอพามาดูจุดแรกก่อน อันนี้นะคะมุกขอเรียกว่าเรือนเฉพาะเนาะซึ่งจุดนี้นะคะมันจะมีห้องนอน1ห้องแล้วก็ห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ เราสามารถปรับแต่งห้องนี้เป็นห้องแม่บ้านก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นห้องคนขับรถเนาะจริงๆบ้านใหญ่แบบนี้เราจำเป็นที่ ต้องมีห้อง service สำหรับแม่บ้านอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะ เปิดเข้ามาเนี่ยนะคะ เราจะเจอ2ห้องฝั่งซ้ายขวา ฝั่งซ้ายของมุกนะคะ เปิดเข้ามาเขาจะเป็นในส่วนของห้องนอนค่ะ คือห้องนอนของ ห้องนี้เนี่ยมีขนาดความกว้างขวางมากๆเลยนะคะ จากเห็นสเปซเนาะนี่นะคะ จะมีทรงยาวเข้ามาแบบนี้ แล้วก็ตรงปลายทางตรงนี้นะคะสองฝั่งตรงนี้ก็จะมีกระจกที่เชื่อมกับธรรมชาติได้ด้วยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราถัดมาอีกห้องนึง นี่ถัดมาข้างๆกันตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำค่ะ ไม่น่าเชื่อนะว่าห้องน้ำของหลังเนี้ยเขาทำออกมาให้ดีมากๆ มีขนาดกว้าง มีโซนอาบให้เนาะ ใช้งานได้จริงได้เลยนะคะ พอออกมาแล้วนะคะ จริงๆอ่ะหลังเนี้ยอีกหนึ่งจุด มุกอยากให้สังเกตพวกตรง ผนังของเขานะคะ คือเขาจะมีการเล่นของ layer ผนังเนาะ อย่างเช่นตรงนี้นะคะเขาเป็นหินจริงเลยนะคะ แต่ก็จะทำโดยการที่ตัดเป็นแผ่นใหญ่ แล้วก็มาวางแบบเพิ่ม layer มีการยกนูนขึ้นเล็กน้อย มันดูมีแบบ texture อย่างพวกเป็นเสน่ห์ของงาน craft อะไรพวกนี้นะคะ พอเดินถัดออกมาเนี่ย มุกขอ นำเสนอในส่วนนี้ก่อนนะคะ นี่เข้ามาตรงเรือนแยกตรงเมื่อกี้นะคะ ที่เราพาไป พอถัดมาข้างหลังเนี่ย ตรงนี้เขาจะมีทางเดินนะคะ ที่สามารถเชื่อมต่อไปยังโซนหลังบ้านนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นโซนของสระว่ายน้ำเป็น private และส่วนฝั่งนี้เราก็จะเป็นเรือนแม่บ้านแยกนะคะ ที่มุกพาไปดูเมื่อตะกี้ ซึ่งข้างหลังนี่เขาก็จะมีการปลูกต้นไม้จัดสวนนะคะ เพิ่มความร่มเย็น นี่นะคะ หลังบ้านนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่กว้างทอดยาวเชื่อมไปยังข้างหลังได้เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีทางเดินเห็นไหมคะ แล้วก็ฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะจัดสวนปูเป็นสีเขียวได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวมึงจะพาเข้าไปทางหน้าบ้านกันก่อนแล้วค่อยแวะมาจุดนี้ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวไปโซนถัดไปเนาะนี่พอมาในส่วนบริเวณนี้นะคะ ตรงผนังเนี่ยก็เหมือนกันกับเมื่อกี้เลยนะคะ ดูแล้วเนี่ยมันจะมีความแข็งแรงแต่ก็มีความละมุนนะคะ เพราะว่าในส่วนของพื้นตรงเนี้ยมันจะมีการใช้โทนสีเข้มเนาะในส่วนของผนังเนี่ยเขาก็จะตัดด้วยเป็นโทนสีเทาอ่อนนะคะ แล้วก็มีการแต่งสวนทำให้โซนเนี้ยมันไม่ได้ดูแข็งทื่อจนเกินไปทำให้มันมีความละมุนนะคะ แล้วก็บวกกับข้างบนตรงนี้นะคะ จะมี ใช้โทนสีสีน้ำตาลเนาะพอเราวางอะไรก็ตามที่มันเป็นสีน้ำตาลลงไปมันทำให้โซนเนี้ยมันดูกลมกล่อมมีความละมุนขึ้นทันทีเลยนะคะ นี่พวกแม้กระทั่งเสาพวกนี้ก็ยังเป็นหินเลยอะหินจริงเลยนะคะ นี่ อยากนำเสนอตรงนี้มากคือมันเป็นมุมมองที่เราเดินเข้ามาเข้าบ้านปุ๊บ feel มันเหมือนแบบต้อนรับเราเอ้ย เข้าบ้านแล้วนะ มีทั้งสวนพื้นที่สีเขียวแล้วก็มุมมองแบบนี้นะคะมุกชอบมากๆเลยสองฝั่งเขาก็จะเป็นผนังที่เหมือนกันเลยนะคะ มันดูมี texture จริงๆเลยนะ แล้วพอเดินเข้ามาตรงนี้ค่ะ ก็จะมีเป็นบันไดขึ้นมา 3-4 step นะคะ เป็นแผ่นขนาดความกว้างกำลังดีอ๋อ แล้วก็ลืมบอกไปอีกจุดนึงค่ะขอแวะมาอีกนิดนึงตรงนี้นะคะ ก่อนจะเข้าไปข้างใน คือตรงนี้มันจะเป็นทางเดินเฉพาะนะคะ เป็นทางที่เขาทำมาให้เฉพาะ เหมาะสำหรับที่เวลาแขกมาปุ๊บอยากจะเข้าบ้านตรงนี้นะคะ หรือว่ามาหาแป๊บนึงเนาะ ส่งอาหารอะไรแบบนี้นะคะ เราก็ให้เขาเนี่ยเข้ามาตรงประตู service นี้ได้ ซึ่งตัวเราเองที่อยู่ในบ้านนะก็สามารถใช้ทางเดินนี้ได้เหมือนกัน ซึ่งตรงนี้นะคะเขาก็จะมีเป็นวิดีโออินเตอร์คอมนะคะ ที่จะมีพวกระบบไมโครโฟนนะคะ มีกล้องอะไรพวกนี้เนาะ เราสามารถ พูดคุยผ่านตรงนี้ได้ เรียกว่าเหมือนเป็นกริ่งอัตโนมัติเลย เดี๋ยวดูนะ เราจะกด นี่ มันก็จะมีเสียงแบบนี้นะคะ ก็จะลิงก์ไปยังข้างใน ตรงนี้เขาก็จะมีติดกล้องไว้ให้ด้วยเนาะ แล้วก็จะรับจากข้างในได้ด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในกันค่ะ นี่เชิญค่ะ พอเราเข้ามาในส่วนของมุมมองนี้นะคะ จะเห็นว่าฝั่งซ้ายของมุกเนี่ยเห็นไหมคือเขาจะเชื่อมไปยังทางเดินลิงก์กันนะคะ มีสวนด้านข้างเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะมีเหมือนเปิดไฟด้านหน้านะคะ แต่ตรงนี้นะคะเขาก็จะเป็นเหมือนทำแบบเรียบไม่ได้มี layer เนาะ ขึ้นมาปุ๊บ โซนนี้มุกชอบมากๆ คือเหมือน feel แบบเวลาเราไปคาเฟ่อะค่ะ คือเหมือนยกคาเฟ่มาไว้ที่บ้าน จริงๆ ถ้าเข้ามาปุ๊บเนี่ยนั่งพักตรงนี้บางทีอยากนั่งถอดรองเท้าใส่รองเท้าได้นะคะ อาจจะเอาตู้มาวางข้างนอกหรือว่าไม่ต้องก็ได้นะคะ แล้วข้างๆเนี่ยก็เหมือนจะเชื่อมกับพื้นที่สวนแต่ว่ากั้นด้วยกระจกนะคะทำให้โปร่งแสงเหมือนเป็นทางต้อนรับเข้าบ้านนั่นเองเนาะ แล้วก็ตรงนี้มุกชอบที่เหมือนเขาเป็น เก้าอี้เหล็กเนาะสวยสวยดีอะมี detail ดีนะคะ พอถัดเข้ามาจากประตูบานนี้ที่เป็นทางเข้าหลักนะคะ ฝั่งซ้ายของมุกค่ะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีห้องเก็บของเนาะที่มีขนาดความกว้างเลยนี่นะคะ โอ้โห กว้างแบบยาวเข้าไปได้เลย เก็บพวกงานบ้านอุปกรณ์ตรงนี้จบได้ที่นี่เลยนะคะ นี่เป็น room service ก็ได้ด้วย แล้วก็ข้างๆเนี้ยมุกชอบมากคือเรามองเห็นตรงเนี้ยเขาจะมีเป็นม่านให้นะคะ แต่อันนี้เราดึงขึ้นเพื่อให้เห็นวิวเนาะ พอเดินถัดมาค่ะ ขอแวะตรงนี้นิดนึงไปทีละจุดแบบช้าๆนะคะ มุมซ้ายของมุกเนาะที่หันหน้าอยู่ ตรงนี้ค่ะ มองปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับเราเห็นงานศิลปะที่มันวางอยู่ตรงกลางของบ้านอะคือมันจะเป็น บันไดที่ขึ้นไปยังชั้น2นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นทางเดินที่เชื่อมเข้าไปยังด้านในนะคะ ก็จะมีเหมือนเป็นโถงต้อนรับอะไรแบบนี้นะ จริงๆจุดที่มุกชอบตรงนี้คือเขาจะมีเหมือน เคาน์เตอร์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะมีพวกชั้นเก็บของด้านใน2ฝั่งเลยนะ เนี่ยมันสามารถเปิดใช้งานได้ ซึ่งตรงนี้เราสามารถเก็บพวกรองเท้าได้เลยนะคะ แล้วก็อีกฝั่งก็จะเก็บได้เหมือนกันเนาะ จุดตรงนี้สำหรับมุกอะมุกมองว่าบางทีเราเข้าบ้านเรามีพวกขนมหรืออาหารอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็เอาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ให้คุณแม่บ้านนะคะเขาก็มาเก็บไป บางทีเราไม่อยากให้มันไปเลอะเทอะข้างในเนาะ บันไดตรงนี้นะคะ เขาจะทำเป็นชั้นขึ้นมา2 step ซึ่งตรงนี้มันสวยงามมากๆนะคะ คือมันได้ทั้งวิวหน้าบ้านแบบนี้เนาะ แล้วตรงนี้เขาจะปล่อยโล่งแบบนี้นะคะ เพื่อให้มันดูมีความโปร่งแสงนะคะ เสาเนี่ย มีความแข็งแรงเป็นสีดำเนาะ ตรงบันไดเนี่ย ตรงนี้เขา เป็นไม้แท้เลยนะคะ ตรงพวกราวตรงนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็เสริมด้วย กันตกตรงนี้เป็นไม้หวายเลย มีความแบบสวยงามแข็งแรงดูมี detail มากๆ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในกันก่อนนะคะ จริงๆจุดเด่นของบ้านหลังนี้นะคะ ภายในเนี่ยคือเขาจะเน้นทุกพื้นที่เชื่อมต่อกันหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซน living dining kitchen หรือแม้กระทั่งโซน outdoor ตรงนี้คือเหมือนมันจะได้การเชื่อมโยงพื้นที่กัน และบริเวณตรงนี้นะคะก็เข้ามาในส่วนของในบ้านเป็นที่เรียบร้อย หูแบบ อลังการ คือมันเป็นความอลังที่ มันสวยแบบเนี้ยจริงๆนะคะ อย่างที่บอกคือหลังเนี้ยเขาจะใส่ความเป็น Modern Craft Luxury เข้าไป ซึ่งตรงนี้มันมีกลิ่นของแนวนั้นหมดเลย โดยเฉพาะโซนเนี้ยเด่นมากๆนะคะ จะสังเกตว่าที่มุกนั่งอยู่นะคะ ตรงนี้เขาจะมีโซฟานะคะ แต่ละสีโทนสีเนี่ยเอามา match กัน ตรงนี้ก็คือเหมือนเป็น detail นะคะ บริเวณ2ฝั่งตรงนี้เขาจะล้อมด้วยกระจกเต็มบานเลยนะคะ ฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะได้ติดทั้งวิวสวน และอีกฝั่งหนึ่งก็จะได้วิวสระน้ำด้วย มองไปเนี่ยได้บรรยากาศที่ผ่อนคลายมากๆค่ะ ฝั่งเนี้ยจะเห็นว่าเขาจะมีชั้นแบบชั้นวางของ แล้วก็มีพวกไฟซ่อนเห็นนะคะ งาน detail พวกนี้มันทำให้บ้านเนี่ยมีความ luxu ขึ้นมานะคะ ฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ มี2ฝั่งเลย นี่นะคะก็คือจะเป็น ระบบวิดีโออินเตอร์คอมนะคะ ก็จะมีหน้าจอตรงนี้นะคะ ที่เราโทรแบบกริ๊งกริ๊งเมื่อกี้เลยนะคะ จะติดอยู่โซนนี้เนาะ นี่ต่อไปถัดมาค่ะ อีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้นะคะ จะสังเกตว่าเขาจะมีเหมือนยกระดับพื้นขึ้นมาเนาะเพื่อกั้นโซนนะคะ จริงๆอ่ะถ้าจะทำเป็นผนังทึบไปอ่ะมันก็ ไม่ได้ความโปร่งแบบเชื่อมโยงกัน อย่างที่บอกคือเสน่ห์ของหลังนี้คือเขาจะเน้นให้ทุกพื้นที่เนี่ยเชื่อมโยงกัน มีความเป็นส่วนตัวแต่ก็ยังเข้าถึงกันได้ง่ายนะคะ ถัดมาตรงนี้จะเป็นโซน dining กันบ้างค่ะ ตรงนี้เนี่ยเขาเน้นงานจริงหมดเลยแม้กระทั่งหินแบบนี้นะคะ รองรับได้10ที่นั่งเลยนะคะมุกชอบตรง chandelier ตรงนี้จังเลยอ่ะมันดูมีความแพงเรียบหรูนะคะ อันนี้เขามีความหนาแล้วก็แข็งแรงมากๆนะคะ เปิดออกไปปุ๊บเนี่ยเชื่อมออกมายังโซนข้างนอกได้เลยเห็นไหมคะ คือมุกชอบตรงที่พื้นที่ตรงนี้นะคะ เขาจะมี layer ของพื้น ตรงนี้จะเป็นหินนะคะ เป็นหินจริงหมดเลย จะตัดเป็นแผ่นใหญ่แล้วก็ไล่ step มีตัดขอบนะคะ เพิ่ม mood tone ความรู้สึกของบ้านที่มันเชื่อมกัน อย่างตรงนี้เขาก็จะทำให้มันสูงเท่ากับข้างในก็เป็นโซน dining เนาะ แต่ว่าโซนนี้พอขยับลงมานะคะ มันก็จะเป็นพื้นที่เดียวกับโซน living นั่นเองนะคะ คือมันเป็นการเชื่อมต่อกันเนาะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเชื่อมไปยังสวนหลังบ้านได้ด้วยนะคะ แล้วขยับมาที่อีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งเป็นสวนเนาะ นี่ ฝั่งนี้นะคะ จะเห็นว่าเขาก็เป็นประตูกระจกเหมือนกันเนาะ แต่จะเล่นด้วยการตัดขอบนะคะ แต่ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะคะ นี่ เปิดออกไปได้สองฝั่งแบบนี้เลยนะคะ นี่ ปึ๊บ เปิดออกมา หู ตรงนี้คือ แดดดีเหมือนกันเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่สวนนะคะ มีการแต่งสวนหิน มีต้นไม้ครบเลย ซึ่งมุมนี้นะคะ เขาก็จะไปคอนเน็กกับประตูข้างบ้าน ซึ่งเป็นประตูเล็กด้วย ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันต่อนะคะ ถัดเข้ามาตรงนี้นะคะ จะเห็นแปลนบ้านที่มันเชื่อมโยงกันเนาะ จริงๆมุกว่าบ้านหลังเนี้ยเขาเล่าเรื่องของโมเมนต์ได้ดีมากๆเลยนะคะ เราจะกินข้าวไปเนาะ ก็ยังเห็นคนที่นั่งเล่นกันอยู่ หรือแม้กระทั่ง ยังนั่งเล่นตรงเนี้ย กินข้าวตรงนี้ก็ยังเห็นโซนที่ด้านนอกเชื่อมกับสระน้ำได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกโซนหนึ่งกันค่ะ พอถัดมาจากโซน dining เมื่อกี้ตรงนี้ก็จะมาเป็นโซนครัวแล้วนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้เขาก็มีให้ทั้งครัวไทยแล้วก็ครัวยุโรป ปกติบ้านในไทยนะคะ ครัวตรงนี้เขาจะออกแบบไว้ให้เป็นครัวโชว์หรือว่า pantry นั่นเองนะคะ ใช้ชงกาแฟอุ่นอาหารหรือว่าจัดวางของสวยๆ จะไม่ค่อยใช้ทำอาหารหนักเนาะเพราะว่ากลัวเรื่องกลิ่นแล้วก็ควันนะคะ จริงๆตรงนี้ไม่ใช่ว่าทำอาหารไม่ได้นะคะ ก็ทำได้เพราะว่ามันมีขนาดที่กว้างขวางเครื่องอุปกรณ์อะไรก็ครบเลยนะคะ ทั้งฮูดดูดควันเตาไฟฟ้านะคะ หรือแม้กระทั่งเตาอบเนาะแล้วก็จุดนี้เนี่ยมีเครื่องทำกาแฟให้ด้วยค่ะ เป็นของดีเลยโซนนี้นะคะของบ้านเนี่ยเขาจะใช้เป็นพวกของแบรนด์ Smeg นั่นเองนะคะ จุดเด่นของแบรนด์นี้เนี่ยคือเขาจะได้ความวินเทจมีความเท่เหมาะกับบ้านที่ต้องการสื่อ character เจ้าของมีความเป็นรสนิยมสูงอะไรพวกนี้นะคะ ขยับเข้ามาดูในนี้ค่ะ นี่ ตรงนี้จะมีช่องของข้างล่างค่ะ ซึ่งสายแบบคอกาแฟอะไรพวกนี้เอาวางพวกเมล็ดกาแฟนะคะ พวกนี้ได้เลย มีปลั๊กไว้ให้ด้วยเผื่อเป็นเครื่องเล็กๆ พวก detail ต่างๆนะคะนี่เขาจะมีเหมือน ตัวจับแบบนี้ค่ะ เป็น texture ของเขาเนาะ ตรงนี้ก็เป็นแบบ soft close ด้วยนะคะ นี่ปิดแล้วก็ไม่ได้มีเสียงดังนะคะ ลองเดาว่าตู้เย็นอยู่ตรงไหนนะคะ ดูออกไหม มาตอนแรกมุกดูไม่ออกเลยนะคะ เพราะว่าเขาซ่อนงานไว้กริบจริงๆ อย่างที่บอก จุดนี้ค่ะ นี่เป็นตู้เย็นเปิดออกมาโอ้โห เย็นฉ่ำซึ่งเป็น ตู้เย็นทั้งบานใหญ่บานเล็กนะคะสองฝั่งชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนเนาะนี่นะคะ ถัดมาโซนนี้เนี่ยก็จะเป็นตู้อเนกประสงค์ดีกว่านะคะ ถ้าเป็นคุณผู้ชมอยู่ในบ้านเนี่ยจะทำเอาตู้เนี้ยไว้เก็บอะไรลองคอมเมนต์มาได้นะคะ แล้วพอถัดออกมาจากครัวไทยเมื่อตะกี้ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ข้างหลังบ้านค่ะ นี่ขนาดกว้างขวางมากๆเลยนี่เห็นไหมคะ คือแบบจริงๆมาเดินเล่นอะไรพวกนี้ได้เลยนะคะ เข้ามานะคะ ปึ๊บตรงนี้ก็คือจะเชื่อมมาอีกทางหนึ่งนะคะ ซึ่งทางนี้ก็จะมีห้องน้ำชั้นล่างค่ะ ที่ขนาดกว้างมาก คือจริงๆเป็นห้องน้ำ powder room นะคะ เหมาะสำหรับใช้งานแต่ไม่ได้มีโซนอาบน้ำให้ใช้งานง่ายๆ แต่กว้างมากๆ เข้ามาแล้วโอ้โห ตรงนี้คือห้องนอนชั้นล่างค่ะ ห้องที่หนึ่งขอบอกว่าเป็นห้องที่หนึ่ง เป็นไงคะ กว้างมาก คือจริงๆห้องเนี้ยมันทำได้หลากหลายรูปแบบสำหรับแขกก็ได้นะคะสำหรับผู้สูงอายุก็ได้โห มีโซฟาด้วย เป็นโซฟาไฟฟ้าด้วยนะคะ เปิดออกมาปุ๊บนี่มีช่องเก็บของให้ด้วยนะคะ อีกชั้นหนึ่งนี่วางแบบแก้วอะไรแบบนี้ได้เลยนะคะ ได้หลากหลายรูปแบบนะคือวิวทิวทัศน์ที่ มันมองตรงนี้นะคะ คือแบบ เฮ้ยมันสวยอ่ะ มันมีแบบพวกสระน้ำเห็นวิว คือที่มุกว่าเหมาะเพราะอะไร เพราะว่ามุมเนี้ยคือมันเป็นจุดที่มันมองเห็นทุกอย่างภายในบ้าน เรานึกเวลาตรงเนี้ยมีโซนกิจกรรม คุณตาคุณยายหรือว่าผู้สูงอายุตรงเนี้ยค่ะ คือเขาอาจจะไม่ได้ออกไปร่วมกิจกรรมกับเรา แต่แค่เขาอยู่ในห้องเนี้ย เห็นเราใช้ชีวิตก็แฮปปี้แล้วนะคะ เขาออกแบบดีไซน์ให้ไปตามแปลนบ้าน แต่ว่า มีพื้นที่ใช้สอยที่จัดเต็มเลย เปิดออกไปยังข้างนอกได้ด้วย ซึ่งตรงนี้นะคะเป็นพื้นที่แบบ เรามาจริงๆก็ มานั่งเล่นได้ทำกิจกรรมได้นะคะ ตรงนี้มุกว่าเขาจะมีความแบบกลิ่นของ ความล็อกนิดๆอะตรงนี้ค่ะ มันจะไปลิงก์กับด้านข้างบ้านด้วยนะ เนี่ยมันจะมีทางข้างบ้านเมื่อตะกี้ที่เราออกมาจากโซนครัวจำได้ไหมคะ ออกมาโซนครัวปุ๊บมีโซนซักล้างแล้วก็เป็นเชื่อมมาพื้นที่ตรงนี้ได้เลย ก็คือเหมือนอ้อมได้ทั้งบ้านเลยค่ะ เดี๋ยวเราไหนๆก็มาตรงนี้ละ เดี๋ยวแวะไปดูสระน้ำกันเลยละกันค่ะ อันนี้ก็คือเป็นบริเวณสระน้ำของเราแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนเมื่อตะกี้ที่เราออกมา มุมนี้คือ private zone ค่ะ ที่ทุกห้องคือพูลวิลล่า มองขึ้นไปเนี่ยจะเห็นทุกห้องเรียงยาวหันหน้าสู่สระค่ะ เหมือนทุกชีวิตในบ้านเนี่ยเชื่อมด้วยสายตาแล้วก็บรรยากาศเดียวกัน มีสระน้ำที่เป็นจุดกึ่งกลางของบ้านนะคะ จะเชื่อมทุกมุมความผ่อนคลาย แล้วก็สระน้ำก็เป็นสระระบบเกลือด้วยค่ะ แล้วนี่ก็เป็นห้องนอนที่2นะคะของชั้นล่าง เข้ามาเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นโซนเตียงนอนมีขนาดใหญ่เลยนะคะ ซึ่งห้องนี้เนี่ยเขาจะได้วิวสวนด้านข้างนะคะ แล้วก็มีเก้าอี้ ไฟฟ้าที่นั่งสบายมากนะคะ ตรงนี้เขาก็จะทำเป็น Built-in ให้นะคะ เราสามารถวางทีวีอะไรแบบนี้ได้เลย ถัดเข้ามาตรงนี้ก็จะมี walk-in closet ค่ะ ห้องน้ำของห้องนี้เนาะเขาก็มีขนาดที่กว้างขวางเลยนะคะ มีทั้งอ่างล้างหน้านะคะ กระจกเต็มบานมุกชอบที่ detail ตรงเนี้ยเขาจะมีแบบกระจกแบบเนี้ยยืดออกมาเราสามารถส่องพับเก็บได้สะดวกเลยนะคะ แล้วตอนนี้มุกก็ขึ้นมาบริเวณชั้น2แล้วนะคะ ผ่านทางเดินบันไดขึ้นมา วันนี้ก็จะมีห้องกระจก เอ๊ะ แต่เข้าทางไหน เดี๋ยวค่อยไปดูกันค่ะ ซึ่งมุกขอบอกก่อนว่าบริเวณชั้น2เนี่ยนะคะ เขาจะมีห้องทำงาน แล้วก็มี3ห้องนอนนะคะ แปลนเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันก่อน มุกขอเริ่มที่ฝั่งซ้ายกันก่อนนะคะ ห้องนี้จริงๆเราเอาเป็นห้องทำงานก็ได้นะคะ เพราะว่ามันมีฟังก์ชันการออกแบบต่างๆที่มันเหมาะกับการเป็นห้องทำงานเนาะ คือมองมุมเนี้ยแล้วมุกนึกถึงพวกแบบเวลาเราไปคาเฟ่บนดอย หรือตามพวก co-working space อะไรพวกเนี้ยนะคะ เขาก็จะออกแบบให้มันมีโต๊ะแนวยาวแบบเนี้ยสำหรับที่เราสามารถนั่งเสพบรรยากาศข้างนอกทำงานไปนะคะ ชมวิวไปหรือแม้กระทั่งนั่งอ่านหนังสือก็ยังได้เลยนะคะโดยจุดเด่นของมุมนี้เนี่ยคือเขาจะมีโต๊ะแนวยาวนะคะ ที่จะชิดกับขอบนะคะ ก็คือโซนกระจกเนาะข้างหลังเนี่ยพวกงานคราฟต์อะไรพวกนี้นะคะ เขาจะมีการที่ใช้เหมือนร่องผนังพวกนี้ทั้งการตกแต่ง detail แบบเยอะมากๆ ซึ่งตู้ตรงนี้ก็จะ built-in ให้กับตัวบ้านแล้ว ค่ะ อันนี้ก็จะมีประตูกระจกเปิดออกมานี่ จริงๆโซนนี้นะคะมุกว่าสามารถทำเป็น semi outdoor นะคะ เป็น glass room ตรงนี้ก็จะเชื่อมต่อกับโซนหน้าบ้านได้ ตรงนี้ไม่ได้ติดกระจกนะคะ ปล่อยโล่ง เป็นแค่ฝั่งข้างล่างค่ะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นพัดลมไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ มุมมองตรงนี้นี่มองเห็นขึ้นไปก็จะมีเป็นบันไดแล้วก็เห็นอีกฝั่งได้ด้วย จริงๆ ถ้าเป็นสายอ่านหนังสือรักการอ่านก็จะทำเป็นเนี้ยเป็นห้องสมุดก็ได้นะคะ เหมาะเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งกันค่ะ แล้วก็ขยับมาอีกฝั่งนึงค่ะ ต่อไปเราจะไปเป็นในส่วนของห้องนอนแล้วนะคะ นี่มุกชอบตรงที่เขาเหมือนมีทางเดินเฉพาะแต่ไม่มีประตูนะคะ แล้วเดี๋ยวถัดเข้ามาค่ะ นี่โห ตรงนี้คือเป็นทางเดินนะคะที่มีสกายไลท์อยู่ข้างบนนะคะ แล้วตรงช่วงผนังเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น2ฝั่งนะคะ ฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาจะทำเป็นผนังไปเลย แล้วก็ตกแต่งด้วยภาพวาด ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยคือจะมีห้องนอนทั้ง3เรียงยาวกันอยู่ฝั่งนี้
มุกขอเล่าคอนเซปต์ของชั้น 2 ก่อนนิดนึงค่ะ ห้องนอนทั้ง 3 ห้องของชั้นนี้นะคะ เขาจะถูกออกแบบมาเพื่อเป็นครอบครัวเดียวกัน ภายใต้สไตล์ Modern Craft Luxury ในแบบ CANALO ค่ะ ที่จะใช้โทนอบอุ่นหรูหรา แล้วก็ดึงสายตาไปที่วิวธรรมชาติด้านนอก แต่ละห้องเนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์ของตัวเองที่แตกต่างตรงดีไซน์หัวเตียงแล้วก็ปลายเตียงค่ะ อย่างห้องนอนที่1เนี่ยดีไซน์เขาจะเป็นร่องทรงสี่เหลี่ยมนะคะ มีจังหวะเส้นที่ชัดค่ะ สื่อถึงความเรียบหรูแล้วก็เป็นระเบียบนะคะ ส่วนปลายเตียงเนี่ยก็จะ built-in นูนออกมาสำหรับวางทีวีดูแข็งแรงแล้วก็ชัดเจนมากขึ้น ส่วนห้องที่2เนี่ยตรงหัวเตียงเขาจะเป็นร่องผนังทรงสามเหลี่ยมค่ะ มีเส้นที่คมกว่าตัดกับเส้นโค้งของในห้องนะคะ เขาจะดูมีพลังแล้วก็ดูโมเดิร์น ส่วนปลายเตียงเนี่ยจะเป็นโค้งเว้าเข้าไปนะคะ มันให้ความรู้สึกที่นุ่มนวลแล้วก็เป็น contrast ที่น่าสนใจค่ะ และห้องนอนที่3เนี่ย ตรงหัวเตียงเขาจะเป็นโค้งลึกเข้าไปนะคะทำให้พื้นที่เนี่ยดูกว้างแล้วก็มีมิติ สร้างความหรูหราแล้วก็พิเศษกว่าห้องอื่น ในส่วนปลายเตียงก็ไม่ได้มีแค่ผนัง built-in ธรรมดานะคะ แค่มีเสริม detail ออกแบบเฉพาะมาดูซับซ้อนกว่า แต่ก็ให้ความรู้สึกว่าเป็นจุดไฮไลท์ของทั้งชั้นค่ะ และทั้ง 3 ห้องเนี่ยเขาก็จะมีมุมนั่งพักผ่อนที่เห็นวิวระเบียงด้านนอก เชื่อมต่อ connect กันได้ด้วย ในส่วนของแปลนแต่ละห้องเขาก็มีความใกล้เคียงกันค่ะ แต่ของห้องนอนที่ 1 กับ 2 เนี่ย ฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นโซนพักผ่อน มีโซนวางเตียง แล้วก็มุมพักผ่อนที่ใกล้ชิดกับระเบียง อีกฝั่งภายในทำเป็นโต๊ะทำงานได้ค่ะ และส่วนที่แบ่งครึ่งอีกฝั่งเขาจะทำเป็น walk-in closet ที่มีห้องน้ำในตัวค่ะ และของห้องนอนใหญ่นะคะ ก็มีเหมือนกันแต่ว่าได้ขนาดพื้นที่ที่ใหญ่กว่า
พอเดินลงบันไดปุ๊บนะคะ เชื่อมมายังระเบียงตรงนี้ ก็จะมาสู่พื้นที่ที่ขนาดกว้างขวางมาก นี่เห็นไหมทุกคนเห็นไหมคะว่ามุมมองเนี้ยคือ วิวสวยมาก คือมันได้ทั้งวิวแบบสระน้ำวิวคลองด้านข้างนะคะ แล้วก็ได้เห็นวิวดอยสุเทพด้วยอ่ะสวยเนาะ สวยมากค่ะมุมนี้คือ ใกล้ชิดกับธรรมชาติได้จริงๆเลยไหนๆก็มาโซนนี้ละเดี๋ยวมุกพาเข้าไปที่ห้องนอนใหญ่ฝั่งนี้เลยละกันนะคะ แล้วก็ถัดมาตรงนี้จะเป็น walk-in closet ค่ะที่ เดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นรูป L shape นะคะเดินเข้ามาเนี่ยตั้งแต่ปลายทางเนี้ยเป็นแบบ ตู้เสื้อผ้ากระจกหมดเลยนะคะนี่แม้กระทั่งโซนนี้เนาะตัดเข้ามา สวยมากคือ สวยไม่พอกว้างใหญ่มากๆนะคะ นี่ถัดเข้ามานี่มีตรงนี้เขามีอ่างแบบ His and Her ด้วยนะคะ กระจกเนี่ยเต็มบานบานใหญ่มีไฟซ่อนเลย ซึ่ง detail ผนังของบ้านหลังนี้ค่ะเขาจะมีโทนสีส้มเนาะซึ่งไป match กับ โซนหน้าบ้านที่เป็นประตูทางเข้านะคะ ตรงนี้มันจะเพิ่มให้มันดูมีลูกเล่นดูสบายขึ้นนะคะ เพราะว่ามันต้องมีบรรยากาศที่เหมาะกับการพักผ่อน ตรงนี้ก็จะมีสุขภัณฑ์ที่เป็นอัจฉริยะมาให้นะคะ นี่พอถัดเข้ามาปุ๊บ มีอ่างอาบน้ำค่ะ ซึ่งตรงนี้เป็นอ่างจากุซซี่นะคะ ซึ่งรอบข้างก็จะมีพวกหัวเจ็ตเนี่ยรอบไปเลยนะคะ เหมาะสำหรับนวดตัวได้นะคะ มุกชอบที่ตรงนี้เขาเป็นแท่นหิน feel เหมือนเราแบบอาบน้ำแช่ตัวเหมือนแบบ อยู่ธรรมชาติในน้ำตกอะไรแบบนี้ feel นั้นเลยนะคะ มองออกไปเนี่ยก็จะได้วิวธรรมชาตินะคะ ต้องการความเป็นส่วนตัวก็ปิดทึบซะ จะเห็นว่าสองฝั่งเนี่ยเขาจะมี rain shower ให้ทั้งสองเลยนะคะ